รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะมาร่วมพูดคุยและอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและต่อเนื่องด้วยสถานศึกษาต้นแบบการจัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะผู้เรียนของโรงเรียนบ้านมะอึจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งโดยมีวันทีมห้าสำนักจากส่วนกลางร่วมเติมเต็มและเรียนรู้จาก เอ แอล สู่เวทีสถานการณ์สู่สมรรถนะผู้เรียนภายใต้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรูปธรรมอยู่ในใจผู้ปกครองโรงเรียนใกล้บ้านที่ดีที่สุดนักเรียนมีพัฒนาการดีขึ้นมากสัปดาห์นี้ท่านจะได้พบกับ อี พี หนึ่ง ของระดับชั้นปฐมวัยส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าพลาดการติดตามรับชมค่ะและในช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐท่านจะได้พบกับโครงการพัฒนาและเผยแพร่สื่อนวัตกรรมพัฒนาความสามารถในการอ่านและเขียนที่ประสบผลสำเร็จสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาโครงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ตอบสนองสมรรถนะตามบริบท เอ แอล Hero Learning Community ของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาการฝึกอบรมเยาวชนจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง และในช่วงสุดท้ายของรายการท่านจะได้พบกับชุดสื่อ หก โรงเรียนนวัตกรรมสร้างสรรค์ Six Innovative Schools สัปดาห์นี้เราขอเสนอในชื่อตอน Young Designer สืบสานภูมิปัญญาล้อมรวมคุณค่าแห่งวัฒนธรรมของโรงเรียนมัธยมปากกลาง ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ